เพื่อนๆ วันนี้เราได้เอาวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมรถกับต้นไม้สีเดียวกันเลยค่ะ ช่วงนี้มันก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ต้นไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็มีฝนตกปล่อยๆค่ะ ก็ไม่เชิงฝนนะเพื่อนๆมันหนาวเนาะ น้ำค้างยังไม่หยุดตกเลยค่ะ ท้องฟ้ามีแต่น้ำนะคะเพื่อนๆนะ เห็นพื้นถนนไหมคะ แฉะเปียกไปหมดเลยค่ะ เนี่ยเราต้องขับขี่ระวังระวังค่ะ พื้นถนนมันลื่นนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่อะค่ะ ก็เลยต้องขับอย่างระมัดระวัง แต่รถบัสนั้นก็ขับช้าเกินไปค่ะเพื่อนๆเราก็รีบนะน่ะ <laughs> อืมเขาให้ขับไม่เกินอ่าเขามีระยะอยู่ค่ะว่าให้ขับเท่านี้เท่านี้เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆสวยไหมคะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสสวยมากเลยค่ะ เสียอย่างเดียวหนาวมากค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆนึกออกไหมคะช่องแข็งอะค่ะ อย่างนั้นเลยสำหรับเรานะ <laughs> อู้ดูต้นไม้เพื่อนๆสีสวยมากเลย สีเดียวกับรถบัสเลยค่ะ อันนี้เป็นรถบัสประจำทางของ สวีเดนนะเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เขาก็จะขับไปอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ขับตามก้นมันไปอย่างนี้นะคะ เขาบอกให้หยุดคือดูมันจะหยุดไหมนะไม่หยุดชะลอชะลอเฉยๆ <laughs> ขับรถเนาะเราจอดหนึ่งสองสามไป เออ ต้องนับเอาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้กะระยะเวลาถูกเนาะว่าตอนไหนจะออกตัว อืม จะได้ไม่ต้องอาบางทีเขาให้หยุดก็คือหยุดอะค่ะ ดูซิเพื่อนๆต้นไม้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมวันนี้โอ้ยวันนี้ได้วิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆดีใจมากเลยค่ะ อืม สวยมากเลย แล้วก็ขับรถไปตามก้นมันไปอย่างเงี้ยค่ะ เรารีบก็รีบค่ะเพื่อนๆกลัวไม่ทันเนาะ ก็เลยไปที่เดียวกันนะเพื่อนๆคอยดูมันจะเลี้ยวตรงไหนเนี่ย เพราะว่าจะแซงก็ไม่ได้มันเป็นทางโค้งตลอดเนาะเพื่อนๆเนาะเราก็ไม่กล้าเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ยังไงก็ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอาวิวสวยๆมาฝากอีกเนาะเพื่อนๆ